สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้ตู้อบเด็กหรือว่า Infant Incubator นะคะ ตู้อบเด็กนะคะ เป็นเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะในเด็กแรกเกิดที่คลอดก่อนกำหนดทำให้มีน้ำหนักตัวน้อยหรือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ค่ะ ซึ่งตู้อบเด็กนะคะแบ่งออกเป็น สอง ชนิดค่ะ คือ Standard Incubator นะคะ กับ Transport Incubator ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ Standard Incubator กันค่ะ เรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนของ hose ค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการนำเด็กเข้าหรือออกจากตู้นะคะ เราก็จะทำการเปิดตรงนี้ค่ะ แต่ในกรณีที่เราไม่ต้องการนำเด็กเข้าหรือออกนะคะ เราก็จะทำการเปิดตรงนี้แทนค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมี Bed Assembler นะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ Bed Assembler ก็จะเป็นฐานรองค่ะ ซึ่งเตียงของเรานะคะ สามารถทำการปรับระดับสูงต่ำได้นะคะ โดยการหมุนอันนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนของ Temperature Control ค่ะ เรามาลองดูวิธีการใช้กันนะคะ Temperature Control นะคะ จะมีอยู่ สอง โหมดด้วยกันนะคะ คือ Skin กับ Air นะคะ โดยที่เราจะมาดู Skin กันก่อนนะคะ Skin นะคะ เราจะทำการติดโผที่ตัวผิวเด็กนะคะ เพื่อควบคุมอุณหภูมิที่ผิวเด็กค่ะ แต่ที่เครื่องเกิดการ alarm นะคะ เนื่องจากไม่มีการติดสายโผที่ตัวเด็กค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราต้องการทำการเปลี่ยนโหมด เราจะกดปุ่มนี้ค้างไว้นะคะ สาม วินาที ค่ะ โหมดก็จะเปลี่ยนนะคะ จาก Skin เป็น Air ค่ะ Air นะคะ เป็นโหมดที่ควบคุมอุณหภูมิภายในตู้ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการตั้งเซตค่าอุณหภูมินะคะ เราก็จะมาที่ปุ่ม Hold ค่ะ โดยเราจะทำการกดปุ่ม Hold ค้างไว้ สาม วินาทีนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการเซตค่าที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูส่วนที่ทำความร้อนแล้วก็ความชื้นให้กับตู้อบเด็กค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ โดยเราจะใส่น้ำลงไปใน chamber นะคะ แล้วก็ sink จะทำความร้อนนะคะ น้ำก็จะให้ความชื้นกับตู้อบเด็กค่ะ โดยความร้อนแล้วก็ความชื้นนะคะ จะวนอยู่ในตู้อบเด็กนะคะ ให้อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นที่เหมาะสมกับตัวเด็กค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูสวิตช์เปิดปิดนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสวิตช์ที่ใช้ในการเปิดปิดเครื่องค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเซ็นเซอร์ความร้อนนะคะ ที่ใช้ควบคุมดูความร้อนของตัวตู้อบเด็กค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ